ครับอยู่ผมเนาะ DarknessX Game นะครับสกิลนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่นเป็น Onmyoji เนาะสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนผมว่านะก็คือสนุกใช้เล่นแหละ สนุกจริงๆนะครับทุกคนเนาะ ก็นั่นแหละคือเกมนี้จะมีแค่ part เดียวเว้ยทุกคนแต่ว่า อันนี้ไม่มั่นใจมากนะโอเคป่ะ แต่คือเกมมันน่าจะเล่นเดี๋ยวทุกคนเราไปดูโปเกมอนเลยละกันเนาะเพราะว่า นั่นแหละคือตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ คือเนี่ย ไบโอเทิร์นดูเอลอ่ะ นี่ทุกคนก็นี่อ่ะผมขอปิดไอ้พวกนี้ก่อนละกันเนาะ ปิดไปก่อน เนี่ยทุกคนก็คือวันนี้ครับทุกคนผมจะมาเล่น Onmyoji เนาะคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกใช้เล่นเลยนะครับทุกคนเนาะ ก็คือเกมเนี้ยจากที่เห็นนะเปิดมาประมาณ3 ปีแล้วทุกคนแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมีเกมอย่างนี้อยู่ด้วย3 ปีคือตอนโห สมัยไหนอะจักรวรรดิโรมันนะ ทุกคนสเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว turn-based เนาะโอเคป่ะ นั่นแหละครับทุกคนก็จะเป็นเกมแนว turn-based นะแล้วก็สำหรับ Onmyoji คือในตัวละครในเกมเนี้ยคือค่อนข้างเยอะมากๆครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ให้ผมพาดูตัวละครผมก่อนละกันเนาะอ่ะ บันทึกชิกัน ชิกิงามิ นี่ทุกคนตัวละครผมก็จะเป็นตัวนี้ครับอันนี้เป็นตัว damage หลักผมนะก็จะเป็นตัวนี้ครับ โทมาโมโนะนะครับทามา โมโนนั่นแหละทามาโมโนะ คือผมไม่รู้เป็นไรเพราะมันไม่สามารถแบบเห็นภาษาไทยได้ทุกอันไงทุกคนเห็นปะมันจะมีไทยผสมกับอังกฤษอ่ะเช่นหน้าเนี้ยหน้าต่างอ่ะ แม่งอังกฤษมาล้วนๆเลย เห็นไหมอังกฤษล้วนๆเลย เห็นไหมทุกคนมีแต่อังกฤษล้วนๆเลยครับทุกคนไป งั้นเราไปดูตัวละคร skill ก็อังกฤษนะพูดตรงๆเลยอะสตัวละคร SR นะครับทุกคนผมมี1ตัวนะก็คือตัวนี้ครับ ไม่ผมมี2ตัวนะก็จะเป็นตัวนี้ ชิชิโอ ชิชิโอใช่แล้วก็โทโมโนะครับตัวละครนี้ผมก็อัพมันใกล้เต็มแล้วนะผมอัพเพิ่มให้มันเต็มไปเลยแล้วกันเอ้ย ผมได้การ์ดอันนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้โหทุกอย่างผมกลายเป็น S หมดเลย โอ้พระเจ้าตัวละคร main ผม อัพขั้นละ โหดขึ้น 200% ผมเอามันตอนไหนวะรู้สึกว่าตอนแรกมันยังของไม่ครบไม่ใช่เหรอเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะอ่ะ เนี่ยทุกคนตัวละครผมก็จะประมาณนี้นะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเอนาครับตัวนี้ผมกำลังแบบ ใช้มันอยู่เนาะตัวมันไม่ได้เก่งเห็นปะ ดู stat มันดิความเร็วกับ critical มัน S นะแต่ตัวเปิดครับทุกคนรู้สึก skill ของมันก็ เป็นการ buff แน่นอน แล้วก็มี SP นะครับทุกคนตัวระดับที่สูงที่สุดในเกมมา SP นะครับทุกคน คือตัวนี้เหรอผมเห็นมันก็โกงนะ แต่ว่า skill มันผมยังอ่านไม่ออกนะครับทุกคนแต่ เสียงนกมาจากไหนวะคือตัวนี้ครับทุกคนก็ นั่นแหละไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะไม่ได้แตะมันเลยด้วยซ้ำเพราะผมเห็นว่ามันไม่ได้เก่งนะ แล้วก็ คือผมมีตัวโกงๆอยู่หนึ่งตัวนะก็จะเป็นตัวนี้ครับทุกคน ยูบูมินะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะก็นั่นแหละ เป็นนักเรียนนะถ้าเกิดมันแปลงร่างผู้หญิงจะสวยมากดูดิ โคตรเท่ ตอนเกมนี้ผมก็จะไม่มีความรู้มากเนาะ ทุกคน ครับผมไม่สามารถ summon ให้ดูได้นะเพราะใบผมไม่ถึง10นะโอเคป่ะ ครับผมลืมบอกครับเกมนี้เป็นเกมถึงแล้วเนี่ยด้านบนป่ะ ทุกคนจัดไปแล้วกันเนาะ ผมจะ ใช้เป็น ผมใช้เป็นคำพูดดีกว่าใช่ โอเคทุกคนผมจะคำพูดเลยนะ วาดดีกว่าเนาะงั้นเราจะวาดเป็นรูป โทรศัพท์ละกัน โทรศัพท์นะตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะตายอย่างนี้ได้เลยทุกคน ปึ๊บแล้วก็มีปุ่มเล็กๆเปิดเลยโทรศัพท์พี่เคพี่คาด เปิดครับตัวแรก ได้ โป้ง โออาได้คูซามานะครับทุกคนแล้วก็ได้กิกากิมา อีบูชิอีบูชุมา คันโคมา แล้วก็โอกาน่ามา ชิโร่มา ยามาวาโร่มาเฮ้ย อย่าบอกนะเฮ้ยไม่มีตัว SSR เลยอ่ะก็เกินนะอันนี้ก็เกินนะ โอ้โหซามูไรเอ็กแม่งมา ไอ้ซามูไรเอ็กเนี่ยโคตรเท่ตัวมันอยู่แค่ R โอ้โหผมได้คือเกลือมากทุกคน ครั้งนี้นะ หรือว่าผมอาจจะดวงดีไปแล้วก็ได้ไงตอนแรกอ่ะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวสุ่มถ้าสุ่มผมมันมีการันตีครับสุ่มครบ100ครั้งก็จะได้เป็นตัว SP 1ตัวเนาะแต่ผมได้หลาย1ตัว ก็คือตอนนี้ ขอให้มันเป็นตัวซ้ำก็พอแล้วก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ครับเป็นกิจกรรมเติมเงินเนาะเติมเงินครั้งแรกสุ่มได้อีก10ครั้งเนาะแต่ว่าไม่เติมแล้วกัน นะ มันไม่มีแบบ การันตีของ SSR ผมไม่รู้นะแต่ว่า SP ผมอยากได้มากนะผมอยากได้ตัว เฮ้ยปลุกพลังได้ผมเก็บมาก่อน ปั๊บเก็บมา ปึ๊บโอเค quest ผมเสร็จแล้วนะโอเคตอนนี้ quest ผมเสร็จละ เนี่ยอันนี้โอเค แล้วผมจะพาไปดูกิลก่อนละกันเนาะระบบกิลนี่คือเกมนี้ระบบค่อนข้างเยอะเนาะผมพูดเล่นๆมากมายละก็คือเนี่ยมีระบบ อธิษฐานอันดับเนี่ยทุกคน นี่นะ Top Server เนี่ยทุกคนคือแบบ มันเกมนี้มันมีระบบเยอะมากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น co-op กับเพื่อนก็ได้นะนี่ทุกคนผมให้ดูระบบ co-op นี้นะ มันสามารถลงดันกับเพื่อนได้นะคือเจ๋งมากอันนี้ แล้วก็จะเป็นพวก season pass ครับอ่าฮะ season pass นี่ก็สามารถ ผมรับ อันนี้ก่อน evolution นี้ก่อนปั๊บ โอเค รับของตรงนี้ ปั๊บ ก็นี่ครับคนมี season pass ใช่ไหมแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ คือตัวละครหลักนะ ก็จะเป็นเนี่ย Onmyoji ของเรานะครับทุกคนก็จะมีคนหลายตัวนะคือที่เห็นก็คือ4ตัวนะครับตอนนี้เนาะคือเยอะมากๆนะแต่ละตัวมีความสามารถแตกต่างกันแต่ตัวโกงๆผมไม่รู้นะครับว่าตัวสุดท้ายโกงไหมแต่ว่าตัวที่2ของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือโกงนะตอนนั้นแหละครับทุกคน แล้วก็ไงต่อ คือไงต่ออ๋อใช่แล้วก็เนี่ยครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะ นี่นะ คือ ในการใช้ครั้งนี้ก็คือ เป็นเพชรที่เขาใช้ในเกมนี้ก็คือจะเป็นประมาณว่ามันชื่ออะไรนะ ผมจะเรียกว่าหยกละกันเนาะมันอ่านว่าเจดอะเจดไม่รู้แปลว่าอะไรแต่คือผมเรียกว่าหยกละกันแล้วก็หยกม่วงครับมี2แบบนะคือ หยกอัน หยกปกติกับหยกม่วงนะมี2อันเนาะทุกคน แล้วก็ผมจะพาไปเล่นเกมเลยละกันนะครับทุกคน ไปะ เนี่ยผม จะพาไปดูนะว่าผมเล่นยังไงนะอะ ไปที่สำรวจกันเลย จริงๆผมไปได้อีกด่านบอทที่8นั้นแต่ผมไม่ไปละกันผมขอเล่นให้ทุกคนดูก่อนแล้วผมไปไต่ต่อนะ คลิปนี้ไอ้สำหรับเกมนี้นะทุกคนคลิปอ่ะอาจจะไม่มีต่อเนาะ ผมจะเลือกเป็น EXP แล้วกัน Boost EXP นี่ไงทุกคน Boost EXP เจอละเก็บมาเลย สัก2ครั้งอ่ะ ตัวละครผมจะประมาณนี้ครับอ่ะสำหรับเกมนี้ครับคนจะมีตัวบวกครับก็คือตัวนี้นะเซตนี้นะ5ไอ4ตัวนี้ครับคนจะเป็นตัวบวกของเรานะผมจะเรียกมันว่าทีมต่อสู้ละกันแล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็น เนี่ยทุกคน อันซ้ายมือครับอันซ้ายนู่นเลยคือตรงนี้ครับจะเป็นตัวละครผู้ชมเนาะก็มันจะได้ทั้งหมด 30-40 EXP ของทั้งหมดของที่ตัวต่อสู้เราได้นะครับทุกคน ก็คือมันจะได้ไม่เท่ากันนะก็คือคนดูจะได้น้อยกว่าคนที่สู้เองเนาะ มา ผมปรับปกติแล้วกัน นี่ครับทุกคน มันตีมา มันตีมา ผมใช้ skill buff ได้ไหม buff buff ให้ตัวนี้ skill โป้ง skill skill ผมใช้ตัว2ตัวทับกันนะครับ นะครับ นี่นะ เนี่ยทุกคนผมก็จะตีไป ที่ผมใช้ทับกันก็เพราะว่าตัวละครมันนั่นแหละ มันน้อยเนาะ ผมโยน turn ให้นี่เลย ปึ๊บ skill มันสวยขึ้นไหม ปั๊บ โอ้โหมี skill ตัวละครไงตอนแรกไม่มีเนาะ skill ยิงเข้าไป มันจะมีบอสประมาณ2ขั้นเนาะบอสขั้นแรกก็จะโหดหน่อยตอนนี้นะปั๊บ skill มีตัวไหมโอเคมีอีกตัว ปึ๊บ skill ครับ โจมตีไปเลย ยิงเลเซอร์ โป้ง คือเกมนี้ครับคนใครจะตายก็แล้วแต่นะคืออย่าให้ตัวหลักเราตายก็พอเนาะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ปั๊บ ระเบิดอึ่ง สำหรับเกมนี้นะครับทุกคนเนาะเราควรปั้นตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครเด็กเนาะเป็นตัวละครที่แบบ เป็นตัวแบกอะครับทุกคนต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคือต้องปั้นไว้หนึ่งตัวปั้นหนึ่งตัวก็พอนะคืออัดให้มาสุดๆครับเอาไว้ลงดันได้นะคือแบกได้ทุกอย่างเลยนะครับตีบอสเนาะแนะนำนะครับทุกคนเนาะ สู้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ใช่ครับตามนั้นแหละเนาะก็คือ ผมกดอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เนี่ยผมใช้ skill ulti ไปเลยละกันโป้งแรงมากนะดูดิ คือตัวไอตัวนี้ผมอ่ะมันไม่แรงที่สุดในโลกเว้ยตอนเนี้ยมันยังไม่แรงที่สุดในโลก คือตามนั้นเลยทุกคน มันไม่แรงที่สุดอ่ะมันไม่แรงกว่า คือมันโหดกว่าตัวในทีมผมนิดเดียวเองด้วยซ้ำ ยิงไป โยนไปอ่ะโยน turn ให้ ใช้ skill 2โป้งโคตรจุกนะ โจมตีปกติโจมตีปกติ โหตัวคือ skill ของมันอะแรงมากทุกคน นะแต่ผมอยากได้ตัวที่โกงกว่านี้แหละแต่ว่าผมรอก่อนมันเป็น SP นะครับทุกคน ถ้าได้ผมได้ตัวนั้นมานะพระเจ้ายังบอกว่าโอ้โห my god พูดเลยมันเขาจะพูดอย่างนี้เลยพระเจ้าอะ skill โยน turn ให้ กับตัวนี้ โจมตีไปทีนึง ยิงไปยิงไป แล้วก็โจมตีไปเลยโอ้ critical 2,000 คือผมใส่ rune critical กับ damage ให้มันนะมันเลยจุกนะจุกเพราะ critical นั่นแหละไม่ได้จุกเพราะอะไรหรอก แค่นี้ก็จะพอแล้วไหม สำหรับคลิปนี้เนาะมันก็ประมาณ12 นาทีแล้วแหละก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าผมทำอะไรกันแน่นะ เจอกัน